เดี๋ยววันนี้แจ็คจะพาทุกคนมาแต่งประโยคง่ายๆค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky ค่ะ วันนี้แจ็คจะมาเสนอประโยคแบบง่ายๆเลยค่ะ ประโยคที่มีชื่อว่าฉันต้องนะคะ ถ้าเราจะขึ้นต้นประโยคฉันต้องต้องในภาษาเยอรมันคือ müssen นะคะ müssen เนาะ คำว่าเอ่อ müssen เนี่ยเป็นคำกริยานะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องผันกับ ประธานค่ะ ประธานในวันนี้เราก็จะมี ich นะคะ นั่นก็คือฉัน เวลาเราเอ่อจำอะไรไม่ได้หรือเรานึกอะไรไม่ได้แต่เราต้องแต่งประโยคนะคะ ขอให้นึกถึงตัวเองก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำที่มีชื่อว่า ich ค่ะ โอเคอ่ะ ฉันต้อง คือ ich muss ไหม ไม่นะคะ ich muss นะคะ ich muss ก็คือฉันต้องนะคะ ฉันต้องทำอะไรได้บ้าง ฉันต้อง เรียนภาษาเยอรมัน อ่า เรียนในภาษาเยอรมันคือ lernen นะคะ ภาษาเยอรมันคือ Deutsch นะคะ Ich muss lernen Deutsch ไหม ไม่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า muss เนี่ย มันเป็น Modalverben นะคะ Modalverben เนี่ยจะบวกกับคำกริยาอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเราต้องจับคำกริยาเนี่ยไปไว้ท้ายสุดเลย Modalverben เนี่ยเขาจะบวกกับคำกริยานะคะ อันนี้ขอย้ำนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นคำกริยาที่อยู่ท้ายสุดเนี่ยเขาจะไม่ผันนะคะ ไม่ผันตามประธาน ตัวที่ผันตามประธานเนี่ย คือ Modalverben นั่นก็คือ muss นั่นเองนะคะ Ich muss ฉันต้องเรียนภาษาเยอรมัน Ich muss เราก็จับ Deutsch เข้าไปนะคะ แล้วก็เอาคำว่า lernen เข้าไป เพราะว่าคำว่า lernen เนี่ยเป็นคำกริยานั่นเองค่ะ เรามาดูประโยคที่สองกันค่ะ ฉันจะต้องอทำกับข้าวนะคะ จะทำซุปละกันอ่าฉันต้องทำซุปนะคะอ่ะ ich muss เหมือนเดิมค่ะ ich muss ทำกับข้าวคือ kochen นะคะ kochen ทำกับข้าวเนาะ die Suppe คือซุปนั่นเองนะคะ หรือว่าเราจะใช้ eine Suppe ก็ได้ถ้าเราไม่ได้เน้นนะคะว่าจะเป็นซุปไก่ต้องเป็นซุปไก่อย่างเดียวนะคะ ถ้าเราไม่ได้เน้นว่าตัวไหนนะคะ ให้ใช้ eine นะคะ eine Suppe นะคะ Ich muss eine Suppe kochen นะคะ ก็คือฉันต้องทำซุปนั่นเอง ฉันต้องทำกับข้าวที่เป็นลักษณะของซุปนั่นเองนะคะ ซุปอันใดอันหนึ่งไม่ได้เจาะจงนะคะ เราไปดูประโยคที่สามกันเลยค่ะ ประโยคนี้นะคะ ใครที่ชอบทำความสะอาดนะ <laughs> ทำความสะอาดในภาษาเยอรมันคืออะไรเอ่ย Aufräumen นะคะทำความสะอาดตัวนี้คือเก็บกวาดบ้านนะคะ เก็บของที่วางเกะกะนะคะ aufräumen แล้วเราจะทำความสะอาดอะไรดีทำความสะอาดห้องดีไหม ห้องในภาษาเยอรมันคือ das Zimmer นะคะ das Zimmer อ่ะเราจะบอกว่าฉันต้องทำความสะอาดห้องนะคะ Ich muss das Zimmer aufräumen นั่นเองนะคะอ่ะหนึ่งรอบค่ะ Ich muss das Zimmer aufräumen ก็คือฉันจะเก็บกวาดห้องห้องตัวอันเนี้ยห้องตัวเนี้ยห้องนี้นะคะ เพราะเราใช้คำว่า das นั่นเอง เราไปดูประโยคต่อไปค่ะ วันนี้ไปเรียนสมมตินะคะ วันนี้ไปเรียนเราไปเรียนภาษาเยอรมันมา แล้วคุณครูเขาให้การบ้านมานะคะ แล้วเราเราเนี่ยต้องทำการบ้านนะคะ นั่นก็คือ ฉันต้องเหมือนเดิมค่ะ ich muss ทำในภาษาเยอรมันคือ machen นะคะ แล้วก็การบ้านล่ะคะ การบ้านหนึ่งอันคือ die Hausaufgabe นะคะอ่าฉันทำคำว่าทำเนี่ยเราก็จับเขาไปไว้ข้างหลังค่ะ เพราะว่าถ้ามี muss ก็ต้องมีคำกริยาอีกตัวหนึ่งเนาะทำคือการกระทำคือการทำอะไรสักอย่าง เขาเรียกว่าคำกริยานะคะ โอเคอ่ะ ich muss die Hausaufgabe machen นั่นเองนะคะ ง่ายๆเห็นไหม เราจำแค่ ich muss แล้วก็เราเอาคำศัพท์หนึ่งคำเข้าไปเติมในช่องว่างนะคะ เติมตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็เอาคำกริยามาไว้ข้างหลังนะคะ Ich muss die Hausaufgabe machen นั่นเองอ่าใครที่มีลูกสองคนขึ้นไปนะคะ เด็กสองคนค่ะ จะต้องไปรับนะคะ ไปรับมาจากโรงเรียนเนาะ เราจะบอกว่ายังไง เด็กตั้งแต่สองคนขึ้นไปเขาเรียกว่า die Kinder แล้วไปรับเอาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ abholen ค่ะ การไปรับเอาคือ abholen เนาะ Ich muss เหมือนเดิมค่ะ ฉันต้องไปรับเด็กค่ะ ไปรับเราต้องจับเขามาไว้ข้างหลังเหมือนเดิมค่ะ die Kinder abholen เนาะ die Kinder abholen อ่าหนึ่งสองสาม Ich muss die Kinder abholen เฮ้ย วันนี้เราต้องไปซื้อของค่ะ ไปซื้อของในภาษาเยอรมันคือ einkaufen แต่ว่าคำว่า einkaufen นะคะ จะชอบมากับคำกริยาที่มีชื่อว่า gehen นะคะ ฉันต้องไปซื้อของ einkaufen gehen ฉันต้อง ich muss einkaufen gehen นั่นเองนะคะ ich muss einkaufen gehen นะคะ ประโยคต่อไปค่ะ ฉันต้องไปเบอร์ลินอ่า เราจะไปเบอร์ลิน ไปเบอร์ลิน จะต้องมีคำว่า nach ตามมา แล้วก็ตามด้วยจังหวัดค่ะ nach Berlin นะคะอ่ะ ich muss เหมือนเดิมค่ะ เราจะขับรถไปไหม ขับรถไปนะคะ เราเราอาจจะไม่ขับเองนะคะ นั่งรถไฟไป เขาก็เรียกว่า fahren เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะบอกว่าเราขับรถไปก็จะเป็น mit dem Auto fahren ถ้าขับรถเอ่อนั่งรถไฟไปก็จะเป็น mit dem Zug fahren นั่นเองนะคะอ่ะ ich muss nach Berlin fahren นะคะฉันจะไปเอ่อเบอร์ลินนั่นเองขับรถไปหรือนั่งเคียงคู่ใครขับให้ไปนะ <laughs> ก็คือมีใครขับให้นะคะ แล้วเรานั่งไปนะคะ โอเควันนี้เราก็ได้ประโยคไปใช้อีกแล้วนะคะ ในการแต่งประโยคเองนั่นก็คือขึ้นต้นด้วย ich muss แล้วก็เอาคำกริยาอีกตัวเข้าไปนะคะ เอาคำกริยาไปไว้ข้างหลังค่ะ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็คือเอาคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่เเรามีอยู่ในหัวของเราเนี่ยที่เราเรียนมาอาจจะ สิบ คำ ยี่สิบ คำได้หมดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะ ใส่เข้าไปตรงกลางนะคะ นั่นก็คือตรงที่เป็นจุดของกรรมนั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคำกริยาตัวที่อยู่ท้ายสุดเนี่ยต้องการกรรมหรือเปล่านะคะ แต่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เราท่องประโยคที่เราเรียนวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ โอเค วันนี้เราก็ได้เรียนประโยคไปแล้วนะคะ แจ็คก็หวังว่าจะช่วยหลาย ๆ คนได้นะคะ ที่กำลังเรียนภาษาเยอรมันอยู่ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ในวิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss.